ยอดคนสมองอัจฉริยะ ตอน 2 กับสุดยอดแฮกเกอร์ แล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหม ยังไม่มีคืบหน้าข้อมูล IP ในเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกตัว บนโลกนี้ถูกตรวจสอบจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเราจวนจะครบหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถค้นข้อมูลออกมา ตรงกับ Search Engine แม้แต่เครื่องเดียว งั้นสร้างไวรัสชนิดใหม่ขึ้นมา ดร.เทลสัน ตกใจกับคำพูดของคุณอเล็กซานเดอร์ เจ้านายมันจะทำให้เกิดความเสียหายระดับโลกเลยนะ ใช่ ฉันต้องการให้มันรุนแรงกว่าเดิม เพื่อบีบให้เขาแสดงตัวออกมา อเล็กซานเดอร์ มองดูสายตาของดร.เทลสัน ฉันรู้ว่าคุณเป็นห่วงสงสารคนอื่น แต่เราไม่มีทางเลือก เราจะปล่อยให้ประเทศของเราอยู่ภายใต้ความเสี่ยงเช่นนี้ไม่ได้ และอีกอย่างทำสปายแวร์ด้วย ฝังไว้กับคอมทุกตัวบนโลกนี้ ถ้าใคร search ชื่อประเทศเรา โครงการของเรา หรือแม้แต่เกี่ยวกับเทคโนโลยีของพวกเรา ให้ติดตาม IP เครื่องนั้นทันที ณ อีกซีกโลกหนึ่ง นี่ที่รักทำไมซื้อดอกไม้ ให้น้องของฉัน ดอกเล็กราคาถูกจังเลย พาอายเขานะพี่ชิน เออ พี่กลัวว่าเดี๋ยวขากลับลำปาง จะไม่มีตังพอค่าเติมน้ำมันรถ สุชินคิดในใจ ทำไมพวกผู้หญิงถึงได้ห่วงหน้าตากันเสียเหลือเกิน เงินก็เหลือไม่ถึง 3,000 บาท ไหนจะกิน ไหนจะต้องเติมน้ำมันรถกลับบ้าน ไม่เผื่อเหตุการณ์อุบัติเหตุไว้บ้างเลย ถ้าเกิดขึ้น คงกินข้าวลิงอยู่ข้างถนนแน่ๆ เฮ้อช่างมันเถอะ วัดดวงดู ขณะที่สุชินกดตู้ ATM ถอนเงิน 500 บาท เพื่อมาซื้อดอกไม้ เขาแทบไม่เชื่อสายตา ว่าตู้ ATM บอกเงินคงเหลือผิดหรือเปล่า แต่มันไม่ทันดู เพราะเกิดจากความเคยชิน เงินมันไม่มี ไม่จำเป็นต้องไปดูยอดคงเหลือ ถึงได้รีบปิดรายการ เพื่อดึงบัตร ATM ออก ต้องรีบเสียบบัตรใหม่เพื่อเช็คยอดเงิน เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นเงินถึง100 ล้านกับอีก 2,500 บาท เขายืนตัวสั่นอยู่ที่หน้าตู้อยู่นาน พี่ยังทำรายการอยู่ไหม ผมรอพี่อยู่นะ ผมรีบขอเบิกเงินได้ไหม เออ ได้ขอโทษ ผมมึนหัวเหมือนจะเป็นลมไปหน่อย สุชินรีบปิดรายการดึงบัตร ATM ออก เดินคิดไปเรื่อยเปื่อย ธนาคารคิดผิดหรือเปล่า หรือเป็นแก๊งมิจฉาชีพหลอกเขา เอ๊ะ หรือว่าไอ้นาทีมันทำงานสำเร็จ เมื่อตอนเช้ามันบอกว่าจะโอนให้100 ไอ้หาไม่บอกว่า100 ล้าน แต่ดันบอกว่า100เฉยๆ ไอ้เราก็เลยนึกว่า100 บาท เงิน100 ล้านมันพูดเหมือน100 บาท มันบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ว่าแล้วสุชินก็โทรหานาทีเพื่อนรัก โดยไม่สนจะซื้อดอกไม้อีกแล้ว ใครมันจะมีอารมณ์ไปสนใจ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือต้องการทราบต้นตอเงินมหาศาลต่างหาก มือที่จับโทรศัพท์ก็สั่น หาหมายเลขเพื่อนรักก็ยาก เมื่อคืนจนถึงตอนเช้า เมียก็ใช้โทรหาญาติห่างๆ เพื่อให้มาร่วมงานรับปริญญาของน้องสาวพี่ชายพ่อ ฮัลโหลนาที นายโอนเงินให้เราใช่ไหมวะ ก็ใช่ เมื่อเช้าไง มึงจะถามอีกทำไม มึงโอนเท่าไหร่100 ล้าน เฮ้ย มึงทำงานสำเร็จแล้วหรือ เออ สำเร็จแล้วมันฟลุก 5555 กูรวยแล้ว คืนนี้เจอกันที่ร้านเดิมอีกไหมวะ เออได้ที่เก่าเวลาเดิม วันนี้กูจะเหมาร้าน1วัน เฮ้ย มึงจะบ้าเหรอ มีเงินยังไม่เท่าไหร่ จะไปอวดความรวยซะงั้น มึงทำให้เป็นคนปกติทั่วไปไม่ได้หรือวะ จะไปทำให้คนอื่นรู้ทำไมว่ามีเงิน เดี๋ยวก็พาความซวย เข้ามาหาตัวเองหรอก ตอนนี้อยู่ไหนวะนาที อยู่บ้าน เออ งั้นเย็นนี้อย่าลืมนัดก็แล้วกัน ตุ๊ดตุ๊ด อะไรวะพูดยังไม่ทันขาดคำ วางสายไฟหน้าตาเฉย ไอ้เพื่อนอย่างนี้ คบได้ ไว้ตายแล้ว ที่รักไปเหมามาเยอะแยะทำไม นี่ไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทเลยนะเนี่ย แล้วแฟนสาวก็เดินมาใกล้ๆกระซิบถาม เอาเงินไปซื้อหมดเลยเหรอ แล้วเราจะกลับกันยังไงล่ะพี่ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง วันนี้สุชินและภรรยารัก มองตัวเองแล้วบอกว่า กูจะดูสารรูปตัวเองวันนี้เป็นครั้งสุดท้าย ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะต้องดูดี perfect ทุกอย่าง พี่ไปทำธุระก่อนนะ ไม่ได้ต้องอยู่ร่วมงานกันก่อน พี่ไปหาเงิน ยุพามองหน้าแฟนหนุ่ม ลังเลใจอยู่สักครู่ก็บอกว่า อย่าไปนานนะพี่ รู้แล้ว เดี๋ยวไม่มีเงินกลับบ้านนะ คำคำนี้ช่างเป็นคำที่แทงใจดำของเธอได้เจ็บเหลือเกิน ปี๊บปี๊บ เจ้านายคะ มีข้อมูลจำนวนมาก ได้ส่งเข้าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาอย่างมากมาย เช็คกลับของต้นตอที่มาได้ไหม กำลังติดตามอยู่ค่ะ โอ้โอ เจอแล้วเจ้านาย มันมาจากทุกมุมโลกเลยค่ะ เซิร์ฟเวอร์ใหญ่ หรือว่าจากคอมพิวเตอร์ทั่วไป มาจากคอมพิวเตอร์ทั่วไป แต่ใช้พร้อมกันหลายร้อยเครื่อง มาจากแฮกเกอร์สินะ นฤมล ค่ะ เจ้านาย เก็บ IP เครื่องไว้ให้หมด แต่ว่ามันเป็น IP ปลอมนะคะ รู้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามเช็ค ประวัติแหล่งที่มาทีหลัง ตอนนี้บายพาสสัญญาณไปที่คอมเครื่องเล็ก ทำแล้วค่ะ ขอบใจมากนะ แย่แล้วเจ้านายมันเป็นไวรัส มาพร้อมกับสปายแวร์ ขนาดเล็ก เครื่องคอมเล็กของเจ้านายอาจเสียหายได้เลยนะคะ ดีแล้วจะได้รู้ว่าไวรัสตัวนี้เป็นแบบไหนปล่อยให้มันเข้าทำลายได้เลย ฉันรู้แล้วว่ามันคิดยังไง นี่มันเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำ เดี๋ยวจะสอนให้มันรู้ว่า เสือก็มีรูอยู่หลังถ้ำได้เหมือนกัน พูดเสร็จนาทีก็หัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าโอยสะใจ เป็นแค่สามเณรบังอาจจะมาสอน สังฆราช พวกมันไม่รู้เลยสักนิด สิ่งที่พวกมันประดิษฐ์ แม้แต่ชิปขนาด 4 นาโน มันก็ยังได้ข้อมูลมาจากฉัน ปี๊บปี๊บคอมของท่าน ถูกไวรัสฝังไปแล้วค่ะ เจ้านาย ฮือฮือไม่อยากใจร้ายเลย แต่ก็ต้องสั่งสอน ให้หลาบจำ กับนิสัยเห็นแก่ตัวอย่างนี้ เอาละขอกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาทำโทษนะอีกซีกโลก คุณอเล็กซ์ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้ว เรากลับกันเถอะ ปล่อยให้พวกแฮกเกอร์จัดการต่อไปในคืนนี้ อาจมีข่าวดีก็ได้ในวันพรุ่งนี้ โอเค ในขณะเดียวกัน ในห้องลับกลุ่มแชทของแฮกเกอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเดอะคิงหัวหน้าใหญ่ รู้ไหม นี่พวกเรากำลังเป็นอาชญากรรมเลยนะ แล้วนายขัดคำสั่งเดอะคิงได้หรือ ทำไปเถอะ เราต้องพึ่งทรัพยากรของพวกเขาอยู่ ไม้จิ้มฟันอย่างพวกเราไม่อาจไปงัดท่อนซุงอย่างพวกเขาได้ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมคอมของเราถึงร้อน ของฉันก็เหมือนกัน มีภาษาแปลกประหลาดขึ้นมาด้วย Translate แปลภาษาดึงมาช่วยได้ไหม ไม่ใช่มันเป็น source code ที่แปลกมาก ปิดเครื่องคุณโดนแฮ็กระบบแล้ว ปิดไม่ได้ตอนนี้ห้องแชทก็ถูกควบคุม ทันใดนั้นก็มีข้อความขึ้นมาที่จอโน้ตบุ๊ก สวัสดีนักเรียน พวกเธอเป็นเด็กไม่ดี ต้องถูกทำโทษ พร้อมกับผู้ปกครองของพวกเธอ ข้อความนี้ถูกส่งไปในห้องแชทของแฮกเกอร์พร้อมกันทั่วโลก เป็นที่น่าเสียใจที่ทุกคนไม่อาจป้องกันทรัพย์สินของตัวเองได้ ระบบปฏิบัติการเสียหาย เมนบอร์ดไฟลุก ฮาร์ดดิสก์ถูกทำลาย เครื่องไหม้พร้อมๆกัน ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก สร้างความตกตะลึงให้กับกลุ่มแฮกเกอร์ทั่วโลก ไม่เข้าใจว่าคนผู้นี้ทราบที่อยู่ IP จริงของเขาได้อย่างไร แล้วมีคำสั่งทำลายฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยเหรอ กว่าจะรู้ว่าตัวเองยังด้อย ก็สายไปเสียแล้ว นี่เท่ากับว่าตัวตนของพวกเขาถูกล่วงรู้ไปหมดแล้ว ต่อไปนี้จะทำอย่างไรดี ไม่อาจหลบหนีซ่อนตัวได้อีกต่อไป แล้วที่ยังรวมลูกเมียพี่น้อง และญาติย่อมถูกรู้ด้วยเช่นกัน ศึกครั้งนี้จากผู้ล่ากลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาไปได้อย่างไร ในขณะที่เห็นบริกรในร้านกาแฟ ช่วยกันดับไฟโน้ตบุ๊กที่ไฟไหม้กำลังจะดับอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา เมื่อเขาล้วงกระเป๋ากางเกงขึ้นมาดู มีข้อความขึ้นมาว่า เราเป็นครูที่ดีเมื่อทำโทษแล้ว จะไม่หักคะแนน ให้ประพฤติตัวดีๆ แล้วจะให้คะแนนมากๆ กลุ่มแฮกเกอร์ทั้งหมดทั่วโลกก็ได้รับข้อความนี้เหมือนกัน ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็รู้ความหมายด้วยดี ในเวลาเดียวกันอีกฝั่งของโลกเหลือเวลาอีกนานไหมนฤมลที่ฉันจะไปตามนัดคุณสุชินปี๊บปี๊บเหลืออีก2 ชั่วโมงค่ะเจ้านาย ยังพอมีเวลาเดี๋ยวแวะไปอบรมพ่อของนักเรียนหน่อยปี๊บใครหรือคะเจ้านายไม่รู้เช็ค IP ที่มีคำสั่งให้กับแฮกเกอร์ทั้งหมดและตามรอยเซิร์ฟเวอร์ซ่อน IP หาตัวตนจริงให้หน่อยนฤมลเจอแล้วค่ะเจ้านายโอ้โหเป็นคนสำคัญระดับโลกเลยนะนี่ไหนขอเช็คเบอร์โทรหน่อยจะเอ๋เจอแล้วส่งข้อความไปแหย่เล่นดีกว่า ตอนกลางคืนค่อยมาสอบสวนขณะที่อเล็กซานเดอร์กำลังจะเข้านอนโทรศัพท์ก็มีสัญญาณเข้าที่ขึ้นมาดูมีข้อความขึ้นมาคุณอเล็กซานเดอร์สบายดีไหมเหนื่อยหรือเปล่าที่ตามหาฉันฉันไม่มีพิษภัยแก่ใครและประเทศของคุณเอาล่ะนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เช้าค่อยมาคุยกันใหม่สวัสดีอเล็กซ์จะนอนหลับฝันดีได้ยังไงในเมื่อใครที่ไหนก็ไม่รู้แต่ดันรู้เบอร์โทรของเขาที่ถูกป้องกันระบบไว้อย่างดีแต่คนผู้นี้กลับผ่านเข้ามาได้หน้าตาเฉยนี่ตัวเราเป็นถึงผู้สั่งการหน่วยข่าวกรองระดับโลกเชียวนะคนผู้นี้ช่างน่าอันตรายที่สุดแล้วกลุ่มแฮกเกอร์จะเป็นอย่างไรบ้างไหมนี่ระบบของเราเขายังเจาะได้แล้วกลุ่มแฮกเกอร์จะต้านเขาไหวได้หรือเปล่าอเล็กซานเดอร์นอนไม่หลับแล้วตอนนี้เปิดโน้ตบุ๊กก็เจอข้อความฉันรู้นะว่าคุณจะติดต่อแฮกเกอร์ใช่ไหมอย่าเสียเวลาติดต่อเพราะตอนนี้เครื่องคอมพวกเขาไม่มีแล้ว นอนเถอะพรุ่งนี้ค่อยคุยกันอเล็กซ์ตื่นตกใจนี่เขาและกลุ่มคนที่พิเศษที่สุดในโลกตั้งหลายร้อยคนพากันไปลงนรกทั้งเป็นได้อย่างไร ความลับของเรากับพวกเขาจะถูกชายคนนั้นควบคุมไว้ทั้งหมดทุกอย่างไปอยู่ในกำมือเขาหมดแล้วอเล็กซ์ไม่อาจข่มตาให้หลับนอนได้ต่อให้ทานยานอนหลับเป็น10 เม็ดก็ไม่อาจง่วงหลับลงได้ในตอนนี้มันเหมือนทุกสิ่งในชีวิตได้ทลายลงไปหมดสิ้นเหมือนนักโทษที่ต้องรอนาทีประหารมันช่างสิ้นหวังสิ้นดีในอีกซีกโลกเฮ้ยคุณนาทีเพื่อนรักมึงกินยาผิดซองมาหรือไงวะไอ้ชินอยู่ๆก็มาสุภาพกับกูชินหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าอย่าว่าแต่สุภาพเลยตอนนี้เรากราบนายก็ยังได้นายเป็นเหมือนเจ้าชีวิตของเราเลยนะโว้ยเงินขนาดนี้ต่อให้กูเอ้ยเราหาอีก10 ชาติก็ไม่ได้เท่านี้หรอกนะเราให้ได้หมดถ้านายจะขอจากเราบ้างงั้นเราขอรถกระบะเก่าของนายก็แล้วกันอะไรวะคุณมึงจะเอารถเก่าไปทำอะไรจะเอาวิ่งเข้าสวนเออได้เอานี่กุญแจมีหน้าคุณมึงไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาคงตั้งใจมาเอาแล้วสิท่าให้เราขับไปส่งที่บ้านนายเอาไหมไม่เป็นไรวันหลังก็ได้ก็ดีจะได้เป็นข้ออ้างว่าขายรถซื้อใหม่เมียนายคงจะเชื่ออยู่หรอกขายเงินหมื่นแต่ไปซื้อเงินล้านคิดได้ยังไงวะบ้านมึงอยู่หลังเดิมหรือเปล่าโดนเขาไล่ออกมาแล้วมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ไปหาที่ซื้อใหม่ก็สิ้นเรื่องรู้แล้วกำลังคิดอยู่สองคนนั่งกินเบียร์กันหมดไปเป็นลัง จ้างบริการขับรถให้ลูกค้าพาไปส่งคนขับนึกอยู่ในใจจะเอาไปทำไมรถอย่างนี้เก่าจนขโมยยังเมินไม่รู้ว่าจะถอดชิ้นส่วนอะไรอะไรอะไรไปขายได้ขับไปเสียงดังเอียดอาร์ตคนจนมือเติบตอนเมาพี่ถึงบ้านแล้วนี่ใช่บ้านพี่จริงหรือเปล่านาทีลืมตาขึ้นมองใช่แล้วเดี๋ยวนะนาทีกดมือถือนฤมลเปิดประตูให้หน่อยพนักงานขับรถคิดในใจขับรถเก่าประตูบ้านอย่างกับวังมันไม่ make sense กันเลยประตูเปิดขับรถเข้ามาจอดแค่พ้นประตูหน้าบ้านและทีก็บอกให้หยุดแล้วควักตังแบงค์พันสามใบบอกไม่ต้องทอนที่เหลือให้ทิปขอบคุณคุณชายมากครับผมพอเดินพ้นประตูบ้านพนักงานก็พูดเสียงเบาๆว่าน่าสงสารคนดีๆต้องมาตายเพราะโดนเมียทุบน่วมเสือกกินจนเมาไม่รู้ฟ้าวันนี้นาทีเมาจริงเพราะนานครั้งจะได้กินกับเพื่อนรักเพียงคนเดียวที่เขามีเคยคิดจะช่วยเพื่อนก็หลายครั้งแต่เพื่อนเป็นคนขี้เกรงใจสูงแต่นาทีก็ช่วยทางอ้อมมาก็หลายครั้งแม้กระทั่งหลานชายที่เป็นแฮกเกอร์ก็มีเขาเป็นส่วนช่วยมากอยู่เหมือนกัน แต่เขาไม่เคยแสดงตัวเท่านั้นเองในเวลานี้อีกที่หนึ่งแถวคลองเตยวายตายแล้วพี่ชินทำไมเมาขนาดนี้นั่งแท็กซี่จ่ายตังหรือยังคะกำลังจะก้มหัวไปถามทางหน้าต่างรถแท็กซี่แท็กซี่รีบตอบจ่ายแล้วแล้วก็รีบเร่งเครื่องออกไปทันทีคนขับแท็กซี่พูดวันนี้โชคดีลูกค้าให้ทิปมาตั้ง 2,000 บาทพี่ชินไปกินเบียร์ที่ไหนมาแล้วรถของเราจอดไว้ที่ไหนสุชินตอบด้วยเสียงที่อู้อี้พี่ขายไปแล้วหาแล้วเราจะกลับลำปางกันยังไงพี่ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปซื้อรถใหม่กับพี่นาทีเพื่อนพี่ให้ตังมายุพาคิดคงให้ยืมซื้อรถมือสองมั้งแต่ก็คงดีกว่าคันเดิม ไม่อย่างนั้นคงไม่ขายแล้วซื้อใหม่ไม่รู้ว่าพี่ชินจะซื้อรถเก๋งหรือว่ากระบะเหมือนเดิมช่างเถอะซื้อแบบไหนก็ได้ขอให้มันใหม่กว่าคันเดิมก็พอใจแล้วไปพี่เข้าบ้านกันก่อนเดินไหวหรือเปล่าเนี่ยฉันอายเขามีคนเปิดประตูดูเรากันเยอะเลยลุงยุพาพูดช่างหัวมันเถอะไอ้พวกนี้มันก็สนใจแต่เรื่องคนอื่นนั่นแหละยุพาเข้าใจดีอดีตของเธอก็มาจากพื้นที่แออัดแห่งนี้ถึงจะเปลี่ยนไปเยอะกับวันเวลาแต่พื้นที่ของบ้านก็ติดกันแค่ผนังกั้นเท่านั้นเองความสนใจในเพื่อนบ้านย่อมมีเป็นพิเศษบ้านหลังเล็กๆแต่เป็นสองชั้นหน้าต่างมีแค่ด้านเดียวด้านข้างและด้านหลังติดกันถึงดูแออัดแต่ก็อยู่กันถึง6คนได้เป็นญาติที่รักเธอและเป็นญาติสุดท้ายที่มีในโลกใบนี้คืนนั้นทุกคนในบ้านก็นอนหลับไปด้วยความอบอ้าวของอากาศหลังฝนตกคืนนี้ทุกคนในประเทศที่ถูกมองว่าเป็นโลกที่3ที่ยากจนไม่พัฒนากลับนอนอย่างเป็นสุขแต่อีกด้านซีกโลกมีคนกำลังเป็นทุกข์เวลาใกล้จะเริ่มเช้า แต่พวกเขาไม่ได้นอนหลับเลยสักคน พากันเฝ้ารอคำตัดสินจากคนที่ไม่รู้จัก เช้านี้อเล็กซ์เข้าประชุมที่ศูนย์บัญชาการ หน่วยข่าวกรอง FBI เรียกประชุมสั่งการด้วยคำพูด ห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ เพื่อป้องกันการดักฟังจากผู้อยู่ในเงามืด ตอนนี้ความมั่นใจที่เป็นเจ้าเทคโนโลยี ระบบที่เหนือกว่าใครที่มี ก็ไม่สามารถป้องกันตัวเองและประเทศ ได้พังทลายลงไปในแค่ข้ามคืน ต่อให้อเล็กซ์100 คน ก็คงคิดไม่ถึงว่า สมองอัจฉริยะทำงาน ร่วมกับ AI ที่ทรงพลัง มันจะเป็นสิ่งน่ากลัวเพียงใด การประชุมของหน่วยข่าวกรอง สร้างความตื่นตระหนก วิตกกันไปวงกว้าง บางคนถึงกับพูดออกมา กับเพื่อนที่นั่งโต๊ะด้านข้าง นี่พวกเราต้องกลับมาใช้ เทคโนโลยีย้อนหลัง ไปเกือบ 30 ปีเลยหรือนี่ ไอ้เครื่องเพจเจอร์แบบนี้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ก็มันเป็นทางเลือกสุดท้าย ที่เราจะติดต่อกันได้เป็นแบบส่วนตัว โอเค ปี๊บปี๊บ เจ้านายคะ ตี 4แล้วค่ะ ขอบใจมากนะนฤมล เดี๋ยวขออาบน้ำให้สดชื่นก่อนนะ ยังมีอาการหนักหัวอยู่นิดหน่อย นาที อาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ภายใน 20 นาที เอาละถึงเวลาอบรม ผู้ปกครองนักเรียนแล้ว ท่านอเล็กซ์เซิร์ฟเวอร์ของหน่วยงานเรา ได้มีแฮกเกอร์เข้ามา ต้องการขอพบท่าน เปิดโน้ตบุ๊กให้ฉันที เมื่อเปิดเครื่อง ภาพตัวหนังสือก็ปรากฏ เราขอเตือนอย่ามายุ่ง และติดตามหาฉัน ไม่เช่นนั้นฉันจะสั่งทำลาย ทุกอย่างที่พวกคุณมี และฉันจะให้สัญญาฉันจะไม่ยุ่งกับพวกคุณ ตราบใดที่พวกคุณไม่มายุ่งกับฉันก่อน แล้วให้แก้ไขความเสียหายที่พวกคุณได้ก่อไว้ เครื่องคอมทุกตัวบนโลกนี้ที่ถูกไวรัสของคุณทำลาย พวกคุณต้องชดใช้ให้แก่พวกเขาทั้งหมด ไม่เช่นนั้น ฉันจะทำให้ประเทศคุณถอยหลังไปอีก 20 ปี โอเคพอแค่นี้ ฉันไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อน เวลา2 นาทีที่ฉันขโมยมา คงจะสร้างความยุ่งยากให้กลับพลเมืองของประเทศ ของคุณอย่างแน่นอน ปี๊บ ขณะนี้ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องของภาครัฐทั้งหมด ถ้าใครเปิดคอมพิวเตอร์ ก็จะเห็นข้อความนี้ด้วยกันทั้งหมด ทุกคนต่างนั่งตัวแข็ง อ่านข้อความทุกตัวอักษร สิ้นหวังที่จะต่อกรกับผู้ชายคนนี้ได้ แค่เจาะระบบ หน่วยข่าวกรองของรัฐเข้ามาสำเร็จ ก็แสดงว่ามีเทคโนโลยี พลังที่เหนือกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ อาจไปไกลกว่าระบบคอมพิวเตอร์ควอนตัมแน่ๆ ในขณะเวลาเดียวกันที่ตึกขาว ได้เช็คหรือยังว่ามาจากส่วนไหนของโลก ท่านประธานาธิบดี เราเช็คแล้วครับ แต่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งที่มาได้ รู้แต่ว่าเขาใช้ดาวเทียมทั้งหมดของเราเป็นตัวสื่อสาร รายงานครับท่าน เขาได้ออกจากระบบไปแล้วครับ นาทีรู้ดีว่า การตัดระบบดาวเทียมทั้งหมดจะทำให้ทุกอย่างในประเทศนี้เป็นอัมพาตไม่สามารถดำเนินการต่างๆได้เพราะทุกอย่างล้วนแต่พึ่งระบบดาวเทียมทั้งหมดการทหารฝ่ายขนส่งแม้แต่การบินและการติดต่อโทรศัพท์ท่านประธานาธิบดีสั่งประชุมไร้สายด่วนท่านจะประชุมเข้ารหัสไววอลหรือเปล่าท่านประธานาธิบดีตอบไม่ต้องไม่มีความหมายอีกแล้วในเวลาไม่ถึง5 นาทีก็มาครบทุกหน่วยงานท่านประธานาธิบดีกล่าวถามอเล็กซ์เขาต้องการอะไรเขาไม่ต้องการทรัพย์สินหรือสิ่งแลกเปลี่ยนแต่เขาให้สัญญาว่าจะไม่มายุ่งกับกิจการภายในของประเทศเราแต่ถ้าเรายังเสาะหาและติดตามเขาอยู่เขาขู่ว่าจะทำลายระบบเทคโนโลยีของเราให้ล้าหลังไปอีก20 ปี ท่านประธานาธิบดีถามท่านนายพลคิดอย่างไรเราต้องค่อยๆสืบไม่รีบเร่งเหมือนครั้งนี้อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าคนคนนี้ไม่มีจุดประสงค์ที่จะก่อสงครามอเล็กซ์พูดจากการประเมินของนักจิตวิทยาได้บอกว่าชายคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจใฝ่สันติจากการกระทำที่ผ่านมาและข้อความที่สื่อถึงความห่วงใยผู้อื่นท่านนายพลกล่าวก็อาจเป็นไปได้จากการพบเจอกันครั้งแรกถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่เราก็ยังไม่ไว้วางใจอยู่ดีในเมื่อเราตกเป็นรอเขาประเทศของเราก็อยู่ในความเสี่ยงอยู่ดีอเล็กซ์พูดท่านต้องยอมรับในบางอย่างคนผู้นี้เรายังไม่รู้เป็นหญิงหรือชายแต่สิ่งที่เรารู้เขาสามารถควบคุมทุกอย่างบนโลกนี้ได้ท่านประธานาธิบดีพูดเอาล่ะสรุปว่าตอนนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาค่อยๆสืบไปอย่างลับๆห้ามใช้เทคโนโลยีเด็ดขาดในการสืบเลิกประชุมปี๊บการประชุมเครียดกว่าจะจบก็ปาเข้าไปถึง5 โมงเย็นข้าวเที่ยงก็ไม่มีใครทานแม้แต่คนเดียวกลับมาอีกทางซีกโลกเวลาก็ใกล้เช้าแต่สุชินดูเหมือนจะไม่ค่อยได้นอนเหมือนกันมีความแตกต่างกันตรงที่อีกฝั่งกำลังหมดหวังแต่ทางนี้กำลังมีความสุข อยากให้ถึงเช้าแต่โดยไวอยากไปซื้อรถที่เขาเฝ้าฝันอยากได้จบตอนที่2สุดยอดแฮกเกอร์ขอบคุณที่รับฟังนะคะจากใจผู้เขียนควอนตัมคอมพิวเตอร์คือเครื่องประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลแต่ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีจะเป็นเทคโนโลยีในอนาคต